Cooldown ไม่มีเลยเห็นปะ ไอ้เจ้าแล้วฆ่าพี่จอนไปแล้ว แกคิดว่าข้าไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ นายได้เวลาวางสัตว์ประหลาดของนายลงแล้ว แล้วนายก็ลงมาต่อสู้กับข้าอย่างอัศวินเถอะ
ผมไม่รู้ที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นสัตว์ประหลาดผมทำที่จบผมเป็นคนทำครับผมไม่รู้ครับ
แล้วตอนสุดท้ายจะฆ่าไปฆ่าอีกเรื่องหนึ่ง
Bounty Hunter ครับผมปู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  นี่คืออาชีพที่เห็นป่ะทุกคนมันมีเป้าหมายครับ ถ้าผมฆ่า KK ผมจะ cooldown แค่10วิ ผมจะฆ่ารัวๆได้เลยนะครับเนี่ยมันจะชี้ไว้เห็นป่ะผมชี้ที่ KK เลยฮะ คนป่าซาไกถึงเวลาลุยแล้ว เป้าหมายเราจะเปลี่ยนทุกๆ1นาทีนะครับผม แต่ว่ามันก็จะชี้ใน map อ้าวไปไหนแล้ววะเอ้ยเลิกชี้เหรออ๋อนี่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  โอ้โห
เฮ้ย
ฆ่าเร็วมากฆ่าเร็วมาก
ใคร
พี่ผมเป้ยพี่ลมแรง
ฮะ
พี่ดูผมเขาดิ
ไหน
อ๋อ เฮ้ยกระบังลมกระบังลมคุณกระพือครับคุณจอร์จโน
เดี๋ยวป่าแล้วมันวิ่งหนีไปมองไม่ทัน
พี่สติงโดดท่อได้ครับ
บ้าแล้ว
ไอคนมีปีกมันโดดท่อที่หัวยานนะเมื่อกี้
เดี๋ยวผมไม่ได้โดดครับ ผมพูดจริง ๆ เลยครับ ไม่ได้เลยโดด
วันนี้พี่ไหวดูโลกครับพี่วันนี้ดูโลกครับ
ไม่ผมไม่ได้โดดท่อเลยครับ
เฮ้ยแต่มันมีคนปาดเมื่อกี้จริงๆสดๆเลยแล้วก็เดินหนีไป
เจ้าชิมเขาก็บอกจอมเป็นคนปาดแล้วนี่อุตส่าห์ให้เล่นแล้วเนี่ย
Skip ก่อน skip ก่อน skip ก่อนค่อยว่ากัน
ก็ทำตัวเป็นรอบบอดอะ
นี่ไงสีอย่างนี้ครับผมขึ้นอย่างนี้เลยนะครับถ้าเห็นไหม cooldown เรามี 30 วิแต่ถ้าเราฆ่าตัวที่มันล็อกไว้ครับ จะเหลือแค่ 10 วินาที แล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ รอก่อน cooldown เสร็จก่อน มานี่นี่นี่พี่จะเล่น โอ้ยมันไม่ได้อัปเดตตลอดนี่หว่า มันอัปเดตทุก ๆ แบบ2-3 วินี่หว่า เฮ้ยพี่เล่นไปไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงมันอัปเดตแบบไม่ได้บ่อยครับ ไม่ได้อัปเดตตลอดนะครับ แต่ว่าอยู่ซ้ายล่างครับผมอยู่ตรงกล้องผมบังฮะ นี่ไงเนี่ยเห็นไหมมันอัปเดตเนี่ยไปดูแล้วดูแล้ว ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าเศร้าแล้วเปลี่ยน โอ้โหอย่ากดดิ กดแล้วนะ เออ โหพี่เล่นโดดท่อเหรอ นี่อย่าโดดท่อจริงด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ฆ่าปุ๊บแล้ว cooldown reset เลยเห็นปะ
โอ้โหไอ้ส้ม
เฮ้ย กูโดนประตูปิดอยู่
ทั้งไอ้ส้มทั้งไอ้เขียวเลยไอ้เขียวปาดไอ้เคไอ้ส้มปาดเจ้าซิมเมื่อกี้นี่เลย
ไม่ใช่แล้ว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 ไม่ผมมาแก้ reactor นะ
อันนี้เราต้องโหวตใครนะ
อเล็ก
อะไรเรื่องอะไร
ศพไอ้เคตายข้างหน้า med bay แล้วกูกำลังเดินไปใช่ไหมแล้วก็มีคนปิดประตูเว้ยซึ่งนั่นเป็นไอ้เขียวแหละพอประตูเปิดปุ๊บผมยืนอยู่กับเจ้าซิมแต่เจ้าซิมอ่ะโดนลงดาบโดยไอ้ส้มครับ
ส้มมาแก้ reactor นะแล้วก็อยู่ reactor นะตอนนี้
แต่ละลังตังแตง
แม่กูก็อยู่ reactor นะ
ผมอยู่ reactor นะตอนนี้ผมอยู่ reactor ปัจจุบันนี้นะคือไอแลมตันมั่วนะอันนี้คือมั่วนะแล้วไม่ได้ฟังด้วยคือตอนแรกฆาตกรกด reactor ใช่ไหมผมก็วิ่งไปกด reactor ข้างล่างแล้วผมก็เดินขึ้นมาข้างบนก็เจอ
มอร์ฟิงเปล่า
เจอใครไม่รู้
ใครเป็นละใครเป็น
ไม่รู้กูจะรู้ไหมเราก็กูอยู่ reactor ตอนนี้
อเล็กเป็นคนซ่อม reactor ใช่ไหม
ใช่ผมซ่อม reactor ครับแล้วผมก็ยังไม่ได้ออกจาก reactor เลยนะ แสดงว่าแลมตันมันเข้าขากับใครวะรู้ว่าแล้วใครเป็นงั้นไอ้แลมตันพูดแลมตันนะ
เชี่ยโดนแหวะว่าเอาว่ะ
ใช่ยังอยู่เว้ย ไอ้ยังอยู่ ยังอยู่ ไม่รู้ใครสาธุขอบคุณครับสวอปเปอร์ครับ ยังอยู่ โอ้ใครเป็น swapper พี่จอนเป็น swapper เหรอพี่ขอบคุณครับพี่ พี่เป็น swapper ใช่ไหมพี่ไม่รู้ใครเป็น swapper แต่ขอบคุณมาก ผมตามหาคนต่อไปครับ พี่เล่นครับอยู่นี่ครับชี้ลูกศรชี้มาทางนี้ฮะ ก็จัดเลยแล้วกันไปแอบย้อน แอบร้อยหนุ่มนี่ cooldown อุ้ยไม่ใช่2 วิ cooldown ไม่มีเลยเห็นปะ พี่จอนผมต้องฆ่าพี่โอ้พี่จอนไอ้ใจแล้วฆ่าไปแล้วอ่ะ ไอ้ใจแล้วฆ่าพี่จอนไปแล้วว่ะ ไอ้ใจแล้วฆ่าพี่จอนไปแล้ว แกคิดว่าข้าไม่เห็นอย่างนั้นเหรอแกฆ่าผู้มีพระคุณของข้าอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่รู้ว่านายกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นะ TMP
แต่มาถึงจุดนี้แล้ว มันก็ถึงเวลาของลูกผู้ชายมัดมือชกกันแล้วล่ะนายได้เวลาวางสัตว์ประหลาดของนายลงแล้วแล้วนายก็ลงมาต่อสู้กับข้าอย่างอัศวินเถอะ
ผมไม่รู้ที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นสัตว์ประหลาดผมทำที่ผมเป็นคนทำครับผมไม่รู้ครับ
นายกด skip แล้วนายมาดวลกับข้าที่ในห้องแอดมินเลย วางสัตว์ประหลาดของมึงลงด้วยโอ้ยยังจะโหวตกูอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเอาสัตว์ประหลาดไปกัดมึงแบบที่แท็กโทน
มากติกาว่ายังไงกติกาคืออะไร
เอาวิ่งมาท้ากันเลยดีกว่ามา
ได้
พร้อมหรือยังฮะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
3 2 1ไป
ไป
ดีเจริญ
ไอ้ยังมันหนีไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่นี่
มันรู้ได้ไงเหลี่ยม
เหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอ
สวาเปอร์มึงก็จะมามั่วเยี่ยวเว้ย
Yes
ผู้ชาย
yes yes
ไม่ได้สแวปม่วงกูกล่าว
ต่างคนต่างเหลี่ยมไปเวร
วางแผนว่าแปมปลอมเป็นเคเคแล้วก็เดินไปให้พี่จอน
ไม่กูเป็น bounty ไงมันจะเห็นว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างไง มันก็เลยชี้
ใช่ตอนจะมี
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน